รูปแบบการจำแนกประเภทรายรับรายจ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามหนังสือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นที่ว1095 ลงวันที่ 28 พฤษภาคม 2564 ซึ่งในคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมเราจะมาพูดคุยในส่วนของ งบดำเนินงานนะครับในส่วนของงบดำเนินงาน ในประเภท ค่าวัสดุนะครับซึ่งงบดำเนินงานเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยค่าตอบแทนใช้สอยและวัสดุนะครับ ซึ่งงบดำเนินงานนั้นก็หมายถึงรายจ่ายที่กำหนดให้จ่ายเพื่อการบริหารงานประจำนะครับก็ได้แก่รายจ่ายที่จ่ายในลักษณะค่าตอบแทนใช้สอยและค่าวัสดุค่าสาธารณูปโภครวมถึงรายจ่ายที่กำหนดให้จ่ายในลักษณะรายจ่ายดังกล่าวนะครับ ซึ่งค่าวัสดุที่เราจะมาพูดคุยกันในคลิปนี้นะครับ ค่าวัสดุเนี่ย ก็หมายถึงรายจ่ายเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งของนะครับเป็นสิ่งของที่มีลักษณะโดยสภาพเนี่ยไม่คงทนถาวรหรือตามปกติก็จะมีอายุการใช้งานไม่ยืนนาน สิ้นเปลืองหมดไปหรือว่าเปลี่ยนสภาพไปในระยะเวลาอันสั้น แล้วก็ให้หมายความรวมถึงรายจ่ายดังต่อไปนี้ด้วยนะครับ 1 ก็คือรายจ่ายเพื่อประกอบขึ้นใหม่ดัดแปลงต่อเติมหรือปรับปรุงวัสดุ 2 รายจ่ายเพื่อจัดหาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่มีราคาต่อหน่วยหรือต่อชุดไม่เกิน 20,000 บาท 3 รายจ่ายเพื่อการจัดหาสิ่งของที่ใช้ในการซ่อมแซมบำรุงรักษาทรัพย์สินให้สามารถใช้งานได้ตามปกติ 4. รวมถึงรายจ่ายที่ต้องชำระพร้อมกับค่าวัสดุเช่นค่าขนส่งค่าภาษีค่าประกันภัยค่าติดตั้งเป็นต้น สิ่งของที่จัดเป็นวัสดุเนี่ยเขาให้แบ่งพิจารณาออกเป็น3ประเภทดังนี้ กอไก่ก็คือประเภทวัสดุคงทนนะครับก็ได้แก่สิ่งของที่โดยสภาพเนี่ยมีลักษณะคงทนแต่ตามปกติจะมีอายุการใช้งานไม่ยืนนาน หรือเมื่อนำไปใช้งานแล้วเกิดความชำรุดเสียหายไม่สามารถซ่อมแซมให้ใช้งานได้ดังเดิมหรือซ่อมแซมแล้วก็ไม่คุ้มค่า นะครับขอไข่ประเภทวัสดุสิ้นเปลืองเนี่ย ก็ได้แก่สิ่งของที่โดยสภาพมีลักษณะเมื่อใช้แล้วก็ย่อมสิ้นเปลืองหมดไป แปรสภาพหรือเปลี่ยนสภาพไปในระยะเวลาอันสั้นหรือไม่คงสภาพเดิม คอควายประเภทวัสดุอุปกรณ์ประกอบและอะไหล่ ก็ได้แก่สิ่งของที่ใช้ในเป็นอุปกรณ์ประกอบหรืออะไหล่สำหรับการซ่อมแซมบำรุงรักษาทรัพย์สินให้กลับคืนสภาพดังเดิมที่มีลักษณะเป็นการซ่อมบำรุงปกติหรือ ค่าซ่อมกลางรวมถึงรายจ่าย ตามที่เขาจำแนกเป็นประเภทของค่าวัสดุด้วยนะครับ ค่าวัสดุเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย ค่าวัสดุ ประเภทวัสดุสำนักงาน วัสดุไฟฟ้าและวิทยุ วัสดุงานบ้านงานครัว วัสดุก่อสร้าง วัสดุยานพาหนะและขนส่ง วัสดุเชื้อเพลิงและหล่อลื่น วัสดุวิทยาศาสตร์หรือการแพทย์ วัสดุการเกษตร วัสดุโฆษณาและเผยแพร่ วัสดุเครื่องแต่งกาย วัสดุกีฬา วัสดุคอมพิวเตอร์ วัสดุการศึกษา วัสดุเครื่องดับเพลิง วัสดุสนามนะครับ วัสดุสำรวจ วัสดุดนตรี วัสดุจราจร วัสดุอื่นๆ เป็นต้นนะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของงบดำเนินงานค่าวัสดุในประเภท ที่2นะครับ ก็คือวัสดุไฟฟ้าและวิทยุ ค่าวัสดุไฟฟ้าและวิทยุนะครับ ก็จะมีทั้งคงทนสิ้นเปลือง รวมถึงเป็นวัสดุอุปกรณ์ประกอบและอะไหล่นะครับ ในวัสดุคงทนก็เช่นไมโครเวฟ ขาตั้งไมโครโฟน หัวแล้งไฟฟ้า เครื่องวัดกระแสไฟฟ้า เครื่องวัดแรงดันไฟฟ้า มาตรสำหรับตรวจวงจรไฟฟ้า เครื่องประจุไฟฟ้า โคมไฟ โทรโข่ง ไม้ชักฟิวส์ ไมค์ลอย พร้อมเครื่องส่งสัญญาณเป็นต้นนะครับ ตรงนี้เป็นวัสดุไฟฟ้าและวิทยุประเภทวัสดุคงทน ทีนี้ประเภทวัสดุสิ้นเปลืองก็ได้แก่ฟิวส์ เทปพันสายไฟ สายไฟฟ้า หลอดไฟฟ้า หลอดไฟ เข็มขัดรัดสายไฟฟ้า ปลั๊กไฟฟ้า สวิตช์ไฟฟ้า หลอดวิทยุทรานซิสเตอร์และชิ้นส่วนวิทยุ ลูกถ้วยสายอากาศ รีซิสเตอร์ moving coil คอนเดนเซอร์ ขาหลอดฟลูออเรสเซนซ์ เบรกเกอร์ สายอากาศ หรือเสาอากาศสำหรับวิทยุ เครื่องรับโทรทัศน์ จานรับสัญญาณดาวเทียม แบตเตอรี่โซลาร์เซลล์ กล่องรับสัญญาณเป็นต้นนะครับ เป็น วัสดุไฟฟ้าและวิทยุประเภทวัสดุสิ้นเปลือง ทีนี้วัสดุไฟฟ้าและวิทยุ ในส่วนของวัสดุอุปกรณ์ประกอบและอะไหล่ก็เช่น ดอกลำโพงฮอลลำโพง แผงวงจร ผังแสดงวงจรต่างๆ ผังบังคับทางไฟเป็นต้นนะครับ